สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany พาเพื่อนๆท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสองเมืองที่โรแมนติกมากๆนะคะ ของฝรั่งเศสค่ะ เมืองแรกชื่อว่าเมืองคอลมาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขออภัยแล้วก็ออกตัวไปก่อนเลยนะคะว่าภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะนี่คือภาพความทรงจำเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ เมืองกอลมานะคะ อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสค่ะ ใกล้กันกับประเทศเยอรมนีนะคะ จึงทำให้สถาปัตยกรรมต่างๆ คล้ายกับของเยอรมันค่ะ เมืองกอลมาเป็นเมืองที่รอดพ้นจากการถูกเผาทำลายในช่วงสงครามนะคะ ทั้งสงครามปฏิวัติฝรั่งเศส และสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงรักษาอาชีพแบบดั้งเดิมไว้ เช่นการทำไวน์ ทำขนม งานฝีมือ และงานศิลปะต่างๆค่ะ เมืองกอลมาเป็นเมืองที่เก่าแก่ในประเทศฝรั่งเศส ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นดินแดนแห่งความโรแมนติก และได้รับการขนานนามว่า Little Venice ค่ะ เมืองแห่งนี้จึงได้ถูกจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของประเทศฝรั่งเศสค่ะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นเสน่ห์ของที่นี่ก็คือบ้านเรือนที่สวยงามแบบดั้งเดิมนะคะ ที่ตั้งอยู่สองริมฝั่งคลองเล็กๆ ที่ถูกประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าที่นี่จะมีคู่รักมาฮันนีมูนกันบ่อยครั้งค่ะ เมืองกอลมานะคะ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการส่งออกไวน์ค่ะ เพราะว่าไวน์ที่นี่มีรสชาติที่น่าลิ้มลองและก็มีเสน่ห์มากๆค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ บ้านเล็กๆอยู่ริมคลองนะคะ แล้วก็มีดอกไม้สวยงามค่ะ โรแมนติกมากๆเลยนะคะ บางท่านถึงกับเรียกที่นี่ว่าหมู่บ้านแห่งเทพนิยายเลยทีเดียวค่ะ เมืองที่นี่เป็นเมืองที่น่าเดินเล่นมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นย่านเมืองเก่าของเมืองกอลมาค่ะ หรือว่าโอลด์ทาวน์นะคะ แล้วก็ถนนช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็ยังมีโบสถ์เก่าแก่ของเมืองนะคะ ชื่อโบสถ์แซงมาแตงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆอีกมากมายนะคะ อย่างที่ออกตัวไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนมากนัก เพราะว่านี่เป็นภาพเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ สมัยนั้นกล้องในโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่ทันสมัยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่ภาพออกมาในสไตล์เก่าๆ ก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะ และนี่คือโบสถ์มาร์ตินมึนสเตอร์นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ค่ะ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์มาที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ค่าจอดรถก็ไม่แพงค่ะ การท่องเที่ยวเยี่ยมชมเมืองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนั่งรถไฟชมเมืองได้ค่ะ ก็มีเสียค่าบริการนะคะ เมืองกอลมานะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงปารีสนะคะ เพื่อนๆก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ได้ชมเมืองสวยๆแล้วค่ะ ช่วงที่เราไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ เป็นช่วงซัมเมอร์ค่ะ ผู้คนก็จะเยอะแยะหน่อยนะคะ นักท่องเที่ยวค่ะ แต่การถ่ายรูปนะคะ ก็จะพยายามไม่ให้ติดผู้คนมากนักค่ะ สไตล์การสร้างบ้านก็จะเป็นคล้ายๆกับประเทศเยอรมันนะคะ เพื่อนๆ ในบางแห่งค่ะ ภาพนี้นะคะจะบ่งบอกได้ถึงความเก่าแก่ของบ้านเรือนค่ะ สวยโรแมนติกแบบนี้เดินชมไม่เบื่อเลยค่ะเพื่อนๆ มาถึงเมืองที่สองที่เราจะพาเที่ยวชมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเมืองสตราสบูร์กค่ะ เมืองสตราบูร์กนะคะ ตั้งอยู่ในแคว้นอาลซัสของจังหวัดบาเรงค่ะ ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ บริเวณฝั่งแม่น้ำอิลค่ะ ใกล้ๆกับชายแดนประเทศเยอรมนีนะคะ ด้วยความที่เป็นเมืองตรงพรมแดนในอดีต จึงเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์นะคะ ทั้งยังมีกลิ่นอายของเยอรมันแทรกอยู่อีกหลายๆอย่างนะคะ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสองวัฒนธรรมค่ะ เมืองสตราสบูร์กได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ด้านย่านต้นแบบเมืองเก่าสมัยยุคกลางนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เมืองสตราสบูร์กนั้นได้มีการแย่งชิงและเป็นเมืองขึ้นของหลายๆอาณาจักรนะคะ เนื่องจากมีจุดยุทธศาสตร์ที่ค่อนข้างดีค่ะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ สตราสบูร์กเคยตกเป็นของประเทศเยอรมันด้วยค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่วัฒนธรรม ภาษาและก็วิถีชีวิตของคนที่นั่นจะมีส่วนผสมของเยอรมันและก็ฝรั่งเศสค่ะ และนี่ก็คืออาคารรัฐสภาของยุโรปนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นแหล่งที่สองค่ะ เพราะว่ามีอีกที่หนึ่งที่เบลเยียมนะคะ และนี่ก็คือเซนต์พอลนะคะ ซึ่งสร้างเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าสอง ค่ะ เป็นโบสถ์ของชาวโปรเตสแตนต์นะคะ เพื่อนๆมีความสวยงาม และก็อ่อนช้อยมากๆค่ะ โบสถ์นี้สามารถมองได้เห็นเด่นชัดจากการนั่งเรือนะคะ ในคลองนะคะ เพื่อนๆ เพื่อชมเมืองค่ะ บ้านเรือนสไตล์เก่าแก่ที่หาชมได้ทั่วไปในเมืองสตราสบูร์กแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ เมืองแห่งนี้ถ้าขับรถไปจากที่บ้านของแอดมินนะคะ จะใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเองค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกนะคะ จะนำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ เมืองสตราสบูร์กนะคะ เป็นเมืองที่สำคัญด้านอุตสาหกรรมและการค้าค่ะ ศูนย์กลางการขนส่ง และเป็นเมืองท่าริมฝั่งแม่น้ำที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น สิ่งทอ สินค้าโลหะ เบียร์ ผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง เคมีภัณฑ์ อุตสาหกรรมการพิมพ์ การแปรรูปอาหารและการท่องเที่ยวค่ะ อีกรสชาติของการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือการนั่งเรือชมเมืองค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ อากาศก็ดีค่ะวันนั้นนะคะ และนี่ก็คือแม่น้ำอิลนะคะ ที่ไหลผ่านเมืองสตราสบูร์กค่ะ และนี่ก็คือมหาวิหารสตราสบูร์กนะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากๆค่ะ ด้านในนะคะจะมีบันไดให้ขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ เพื่อชมวิวของเมืองสตราสบูร์กทั้งเมืองค่ะ และนี่คือวิวที่มองมาจากด้านบนนะคะ มองเห็นตัวเมืองของสตราสบูร์กได้ชัดเจนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ สองเมืองโรแมนติกที่ประเทศฝรั่งเศสที่พามาเที่ยวในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ